One, two, three, funky.
Good morning ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะขวัญจะต้องเปิดแบบบนเตียงไปเลย เพราะว่าคลิปที่เราจะทำวันนี้ก็คือการตามติดชีวิตขวัญ เหมือนแบบเหมือนเด็กไอ้นี่ปะตามติดชีวิตเอ็นปะ <laughs> แต่วันนี้จะตามติดชีวิตขวัญ เพราะว่าขวัญนะคะ ได้เห็นคอมเมนต์ของทุกๆคนแหละ เดี๋ยวขวัญไล่ตอบแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลย อย่าโกรธกันนะ ห้ามโกรธกันนะ เพราะว่าเราอยากตอบทุกๆคน ถ้าช่วงไหนขวัญตั้งคำถามมาสามารถมาถามได้เลยนะ จะได้แบบรู้กันทุกคน แต่ว่าถ้าแบบเป็น direct ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็อาจจะตอบไม่ได้หมดนะคะ แต่ก็ขอขอบคุณที่แบบเออมาตอบมาถามไอ้มาถามอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะตอบให้นะ จริงๆแล้วขวัญก็ต้องบอกว่าคลิปที่ทำวันนี้คือการตามติดชีวิตทั้งวันว่าขวัญทำอะไรบ้างกินอะไรบ้างแบบ real time เลยจะเริ่มจากบนเตียงไปเลย ตื่นนอนมา แล้วก็ทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่างตอนนี้ต้องเอาตัวเองลุกจากเตียงให้ได้ก่อนเนาะสิ่งแรก ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวขวัญลุกก่อนนะคะ เดี๋ยว ไปอาบน้ำเวลาที่ตื่นเช้ามานะคะ ขวัญก็จะมาส่องกระจกดูก่อนว่าโอเคโครงขาเราเป็นยังไงบ้าง หน้าท้องเรายังอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเช็คไปทุกวันนะคะ นี่ มาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทาครีมสกินแคร์ตอนเช้ากันดีกว่า คือปกติแล้วอ่ะขวัญจะเลือกทาสกินแคร์ตอนเช้าอ่ะตัวเดียวครบจบไปเลย แล้วค่อยไปลงรองพื้นลงอะไรต่างๆนานาของเรา อันนี้คือชีวิตจริงๆแบบปกติทุกๆวันจะเลือกตัวเดียวจบ แต่ถ้าเป็นกลางคืนอ่ะจะหลาย step หน่อย ก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะว่าส่วนตัวขวัญเป็นคนที่ผิวผสม แล้วเราไม่ชอบความที่แบบเหนียวเหนอะหนะผิวเราอยากทาแล้วมันยังเป็นแบบงานผิวอยู่ไม่เหนียวไม่หนักหน้าไม่อยากล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่างวันนี้ค่ะที่ขวัญหยิบมาจะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนี่เภสัช Advanced Whitening Serum ซึ่งตัวเนี้ยพอพูดถึงเภสัชปุ๊บอ่ะดูโลโก้ใกล้ๆให้ดูโลโก้ใกล้ๆก่อน คุ้นปะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีปะจะบอกว่าหลังจากที่เรานะคะ รอคอยกันมาอย่างนานว่าเมื่อไหร่เภสัชจะทำครีมกับผิวหน้าออกมาสักทีนึง คือถ้าใครที่ดูขวัญตั้งแต่แบบคลิป boost ผิวขาวผิวตัวผิวใน เจ็ด วันอะไรอย่างเงี้ย จะเห็นเลยว่าครีมเภสัชที่เกี่ยวกับตัวจะอยู่เป็นครีมในตำนานทุกๆคลิป เพราะว่าขวัญนะใช้มาตั้งแต่สมัยแบบมัธยมจนแบบมหาลัยก็คือใช้ตลอด ตอนนี้ก็คือยังใช้อยู่เนาะ แต่ก็เปลี่ยนไปแล้วแต่สูตรแล้วแต่กลิ่นแล้วแต่ความชอบในแต่ในช่วงนั้นของเราอะเนาะ แล้วเราก็คิดมาตลอดว่าเออเมื่อไหร่อะเภสัชจะทำครีมที่เป็นเกี่ยวกับผิวหน้าออกมาบ้าง เพราะว่าในเรื่องของตัวเขาทำได้ดีมากๆ มัน boost ผิวกลับมาได้จริงๆ เราก็รอรอรอ แล้วประจวบเหมาะกับเมื่อไม่นานมาเนี้ยก่อนที่เขาจะไม่ได้ให้เที่ยวกัน อะไรอย่างเงี้ยนะในรอบที่สามอ่ะขวัญน่ะก็ไประยองมาไปแบบล่องเรือกลางแดดไปอยู่เกาะมาไปถ่ายรูปทำคอนเทนต์ตากแดดต่างๆนานามาแล้วพอข้ามกลับมาจากเกาะค่ะทุกคนค่ะ boost ผิวหน้าจะ boost ยังไงดี ปรากฏว่าไปเจอตัวเภสัชอันนี้แหละ มันก็สะดุดตามากเลยว่าแบบเฮ้ยเขาทำเป็นครีมซองแล้วเหรอขวัญก็เลยมานั่งดูว่าในหนึ่งซองของเขามีสารสกัดอะไรบ้าง นี่เขาก็จะบอกไว้เลยว่ามีวิตามินซีที่จะช่วยในเรื่องของการยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน แล้วก็จะมี red orange นะคะ ซึ่ง red orange เนี่ยเขาจะช่วยลดพวกอาการผิวอักเสบ เวลาที่เราตากแดดมาใต้ชั้นผิวของเราอ่ะจะอักเสบนะคนมันจะร้อนอ่ะเนาะ มันก็เลยทำให้หน้าของเราอ่ะมันคล้ำ เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาก็ช่วยปลอบประโลมผิวไปด้วย แล้วก็นี่เลยค่ะนางเอกนะคะ alpha arbutin ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยแบบว่าลบเลือนพวกรอยหมองคล้ำบนใบหน้าของเรา แล้วก็ช่วยปรับแบบสีผิวของเราให้สม่ำเสมอ พวกลดเลือนรอยด่างดำต่างๆ พวกรอยสิวอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้คือช่วย แล้วก็สุดท้ายเลยเขาก็มีส่วนผสมของครีมกันแดดลงไปด้วยเนาะ ตัวนี้ก็จะช่วยป้องกันรังสี ยู วี บี ด้วยนะจ๊ะ ก็คือซองเดียวครบจบเลย ตัวเนื้อครีมของเขานะคะ จะเป็นสีขาวขุ่นๆแบบนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องกลิ่นของเขานะคะ จะออกแนวแบบผลไม้ fruity fruity นิดนึง เวลาที่เราทาเนี่ยจะไม่รู้สึกเลยว่าเหนียวเหนอะหนาผิว คือเขาจะแบบเนี่ยเนียนนุ่มแล้วก็ซึมไวเข้าไปเลยเนี่ย แล้วตอนนี้นะคะขวัญก็ใช้อันนี้มาซองที่สองแล้ว ขึ้นซองที่สองซองละแค่ยี่สิบห้าบาท แล้วพอใช้อะผลลัพธ์ที่มันได้คือมันช่วยแบบกู้ผิวหมองคล้ำให้กลับมาดูขาวกระจ่างใสเป็นผิวเดิมของขวัญน่ะได้จริงๆ แล้วก็ไวจริงๆ แล้วก็เห็นผลในเรื่องของรอยด่างดำอะจางลงได้จริงๆ แล้วขวัญชอบในแบบว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วมันมีกันแดดแล้วในตัว คือมันครบจบในซองเดียวจริงๆอะเนาะ ก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะสำหรับใครที่แบบเอออยากจะแบบ boost ผิวช่วงนี้ช่วงอยู่บ้านเวลาที่ออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติเนี่ยจะได้หน้ากระจ่างใสหน้าผิวสวยเนี่ยเราก็มีใช้มากกว่าครึ่งแล้วนะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างแล้วก็ไปเตรียมอาหารกินกันดีกว่าเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เที่ยงแล้ว เที่ยงกว่าแล้วด้วย <laughs> เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำ coconut cider ทานกันก่อนนะคะ ตอนเช้าเนี่ยก่อนที่จะทานอะไรในแต่ละวันเนี่ยขวัญก็จะทานเป็นตัว coconut cider ก่อนเสมอนะคะสำหรับใครที่รอคลิปว่าเออ coconut cider คืออะไร apple cider คืออะไรกินแล้วมันดียังไงมันเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยขวัญเห็นที่แบบเม้นต์มาใน YouTube อะเนาะก็จริงๆแล้วตัว coconut cider เนี่ยมันก็จะช่วยเหมือนปรับลำไส้เราเตรียมลำไส้ให้มันพร้อมกับการทำงานในแต่ละวันของเราที่เราจะกินอาหารเข้าไป ช่วยย่อยแป้งด้วยช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ มันก็ประโยชน์เยอะอะแต่ว่ามันกินค่อนข้างยากนิดนึงเออ ก็ไม่เป็นไร ทานไปนะคะทุกคน ฮึบเดียว แต่ถ้าใครที่กินยากจริงก็ลองไปผสมกับแบบส้มผสมกับเอ่ออะไรที่มันเป็นสูตรเฉพาะของเขาอ่ะ ก็ผสมได้ แต่ถ้าใครทานได้แล้วก็ทานได้เลยนะคะ ผสมน้ำเย็นๆอะไรเงี้ย ดื่มได้เลย ส่วนเรื่องอาหารนะคะ ขวัญก็จะกินหนึ่งมื้อที่เป็นมื้อเต็ม อะมื้อใหญ่เลย คือขวัญเป็นคนที่กินถ้ามื้อนึงคือกินเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วขวัญเลือกว่าอันเนี้ยมันพอดีกับตัวเองแล้วมันก็ได้ผลลัพธ์ที่มันโอเคขวัญก็เลยทำได้อย่างมีความสุข แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไป มันจุกเกินไป มันเยอะเกินไป มันดูเครียดเกินไป สามารถขยับได้ตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองเลยนะ จะกินสองมื้อสามมื้อ จะเฉลี่ยแปดชั่วโมงกินหกชั่วโมงกิน อันนี้คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย แต่ขวัญนะเป็นคนที่กินมื้อนึงคือกินเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกแบบนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อาหารที่ขวัญจะกินเนี่ย แม่วันนี้แม่ทำอะไรอะ
เดี๋ยวมีอกไก่ผัด
อกไก่ผัด ใช้น้ำมันอะไร
ใช้น้ำมันอันเนี้ย
ใช้น้ำมันมะพร้าว นี่อยู่นี่กล้องอยู่นี่ ใช้น้ำมันมะพร้าวส่วนนี้นะคะ เป็นน้ำมันมะพร้าวแบบสำหรับปรุงอาหาร ก็เนี่ยขวัญจะพยายามหาพวกวัตถุดิบต่างๆที่เป็นแบบ low sodium ใช่ไหมแม่ เราจะมีพวกน้ำปลา low sodium ซอส low sodium แล้วก็น้ำมันเนี่ยจะมีน้ำมันมะพร้าวติดบ้านอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าเราทำอาหารเราก็ต้องกินพวกแบบทำเองไม่ได้ใส่ผงชูรสอะไรอย่างเงี้ย แล้วขวัญนะทำอาหารไม่ค่อยเป็นก็จะพยายามเอาเครื่องครัวมาไว้ที่บ้านเพื่อแม่จะได้ทำเนาะ ส่วนข้าวก็จะเป็นข้าวแบบปกติทั่วๆไปเลย เป็นข้าวอะไรนะกขกขสี่สาม ตอนนี้คือจะหุงกขสี่สามอยู่ เป็นข้าวที่มีน้ำตาลน้อยทานได้นะคะ แต่ถ้าใครที่รอข้าวผสมบุกอยู่ก็คือ อี พี ต่อไปนะคะ จะมาสอนทำหุงข้าวผสมบุก ค่อยว่ากัน อ่ะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยว ตอนน่าจะนั่งตัดงานแหละ นั่งตัดงานนั่งดูซีรีส์ แล้วก็ทำอะไรดีอะไม่มีงานบ้านที่ต้องทำ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเตรียมอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวพร้อมกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะกินข้าวประมาณนี้ นี่แล้วก็เป็นหนังกลับนะคะ มาเตรียมข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทานกันนะคะระหว่างนี้เราต้องเปิดหนังดูก่อน <laughs> ของขวัญวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่เป็นอกไก่ที่แม่ทำนะคะ ผัดน่าจะพริกไทยดำแล้วก็มีไข่ดาวน้ำมันมะพร้าวแม่ทอดให้นะคะ เห็นปะคือเราอะได้กินของอะไรที่เราอยากจะกิน โดยที่เรามีความสุขในการกินไม่ต้องไปเครียดว่าโอ๊ยกินอันนั้นไม่ได้กินอันนี้ไม่ได้ต้องคุมแคลหรือเปล่าคุมอะไรเปล่ามันไม่คุมนะคะ เราทานตามปกติแต่แค่จำกัดช่วงเวลา เพราะว่าวันนี้ขวัญนะเพราะตอนนี้ขวัญนั้นเลือกเวลาที่มันน้อยเพราะฉะนั้นเราขวัญก็จะกินอะไรที่ตัวเองมีความสุข แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ขวัญกลับไปทำเป็นหกชั่วโมงทำเป็นแปดชั่วโมงแล้วอันนั้นขวัญก็จะเลือกอาหารมากขึ้นกว่านี้อีก แต่ก็ไม่ได้ขนาดแบบกินไม่ได้นะ กินได้ตามปกติแต่ต้อง balance ในแต่ละวันให้ดี เพราะว่าหนึ่งขวัญมีแฟนด้วย แล้วก็บางทีต้องกินข้าวด้วยกันอย่างเงี้ย เราจะกินแบบคลีนจ๋าจืดจ๋าตลอดอะไม่ได้เคยทำแล้วมีปัญหาชีวิตนะคะ ก็คือทะเลาะกันนั่นนู่นนี่ อืมก็เลยต้องหา balance ตรงกลางว่าโอเค วันนี้กินเค้ก พรุ่งนี้กินเค้ก วันต่อมากินทุเรียน อย่างเงี้ยไม่ได้ อาจจะเป็นแบบว่าวันหนึ่งกินทุเรียน กินทุเรียนไปแล้วสามเม็ด เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ฉันก็ต้องงดขนมคลีน กินข้าวได้ตามปกติ แต่ว่าอาจจะคุมหน่อย อะไรอย่างเงี้ย คือพยายามคุยกับตัวเองว่าในเจ็ดวันอ่ะ ฉันจะจัดสรรชีวิตยังไง ไม่ใช่เอาทุกอย่างไปกองวันติดติดติดกันแบบเนี้ยพัง เนาะคือเราสามารถปรับเปลี่ยนไปได้เวลา ไอ เอฟ อะไม่จำเป็นว่าฉันกินสี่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 กินหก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 กิน clean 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 อดกินพิซซ่าอดกินพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่ฉันจะต้องแบบว่า balance จัดในเจ็ดวันอะให้มันลงตัวอะเดี๋ยวกินข้าวกันนะทุกคนไม่งั้นก็พูดไปเรื่อยก็ไม่ได้กินสักทีจะกินด้วยกันปะกินไปพร้อมกันเลยแล้วกันมา นี่แม่เตรียมวัตถุดิบนะคะที่จะทำขนมเคียวของเราเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูก็ยังเปิดรอบอยู่นะคะใครที่อยากจะทานก็ add ไลน์มาได้เลยแต่เปิดเป็นรอบนะอันนี้เราขอจิกแบบฟักทองแม่ไปกิน นิดนึง <laughs> ใครอยากรู้ว่าตัวนี้ตัวอะไรนะคะ ตามไปดูรีวิวได้นะคะ ใน ไอ จี นะ
Two hours later. One, two, three, funky.
โอเค วันนี้เราก็พอแค่นี้เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็ หาอะไรทำก่อนนอน นี่นะคะให้ดูหน้าทั้งวันตั้งแต่เช้ายันตอนนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณเกือบสองทุ่มแล้วหน้ายังกระจ่างใสอยู่เลยนะคะไม่ได้มีความรู้สึกว่าเหนียวหน้าอยากล้างหน้าแต่อย่างใดเลยก็เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็มาทาครีมก่อนนอนกันอีกทีนึงนะคะ ไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะก็ เนี่ยแหละวันหนึ่งของขวัญก็จะทำอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าวันไหนที่ต้องออกไปข้างนอกอ่ะก็อาจจะขยับมาเป็นหก เออก็คือกินหกเพราะเราก็ต้องยืดหยุ่นกับชีวิตอย่าไป fix ขนาดนั้นเพราะยิ่งเรา fix อ่ะร่างกายเราก็จะเครียดพอเราเครียดมันก็จะลดน้ำหนักได้ไม่ดีมันจะไปไม่ได้แบบยาวๆพยายามหาวิธีหาสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมีความสุขแล้วก็ทำได้ในทุกๆวันอย่าคิดว่าทำเหมือนขวัญแล้วเฮ้ยมันได้มันได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ให้เลือกทำที่ตัวเองอ่ะเราทำไหวแล้วมันได้ผลลัพธ์ที่ดีกับตัวเองเนาะไม่ได้บอกว่าสี่ชั่วโมงคือดีที่สุดแล้วก็ไม่ได้บอกว่าการกินหกชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงคือสิ่งที่ไม่ดีเพราะว่าขวัญก็ผ่านมาหมดแล้วเนาะแล้วแต่เลยก็พยายามย้ำทั้งคลิปอะเนาะว่าให้ให้เลือกที่มัน balance กับตัวเองส่วนเรื่องผิวหน้าก็ดูแลกันไปค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราหยุดแต่งหน้าเราได้พักผิวอะไรอย่างนี้เนาะก็อย่าให้สิวมันขึ้นใส่แมสก็กลับมาล้างหน้าให้สะอาดหาครีมให้มันดีแล้วก็เวลาจะออกไปข้างนอกจริงๆไม่ต้องเวลาไหนหรอกจะออกไปข้างนอกหรืออยู่บ้านทั้งหลายทั้งแหล่แสงแดดจากหลอดฟงหลอดไฟแสง ยู วี ต่างๆเนี่ยมันก็ทำลายผิวเราได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วทาครีมทาโลชั่นด้วยนะคะเวลาที่เราอยู่บ้านจ้าโอเคเมื่อกี้ก็เช็ดโทนเนอร์ไปเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทาเป็น เภสัชตัวเดิมเลยมันทาได้ทั้งตอนเช้าทั้งตอนก่อนนอนเลยเพราะมันบางเบามากวันนี้ก็คือทาตัวเดียวอยู่ทั้งวัน เนี่ยก็ทาไปเลย น้องก็จะซึมเข้าสู่ผิวของเราไปเลย โอเค เราก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ใครมีคำถามสงสัยอะไรยังไงก็คือเม้นไว้ที่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะตอบในทุกวันอาทิตย์นะจ๊ะ หรือถ้าใครมีคำถามสงสัยก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยสามารถตามไปที่ ไอ จี ของขวัญได้นะคะ จะตั้งให้แบบถามกันอยู่ทุกอาทิตย์เลยเนาะวันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทาสกินแคร์ทำอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวจะมาร์กหน้าด้วย เนาะก็ เจอกัน บ๊ายบายค่ะ